โอ้ยพามาดูปลาครับทุกคน บ่อเลี้ยงปลานะคะ วันนี้พามาดูปลา ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆกับปลาทอง มานี่หน่อยหนูตัวใหญ่ๆมานี่หน่อยเร็ว โอ้ยตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ ตัวอื่นอยู่ไหนเนาะ ตัวอื่นไปอยู่ไหนหมดเนาะนี่ ดอกไม้สวยจังเลยค่ะทุกคน ปลูกไว้ในบ่อเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ ไปไหนกันหมดเนี่ย หนูมานี่แล้วโอ้ยตัวใหญ่มานี่แล้วตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก มารวมตัวกันน่ารักเลยน่ารักเลยน่ารักน่ารักเก่งจังเลยค่ะทุกคน เก่งจังเลยจ้าเก่งทุกตัวเลยจ้า โอ้ยตัวใหญ่มากเลยนะเราอ่ะ เราอ่ะตัวใหญ่มากเลยนะ ไหนตัวดำไปไหนเนาะไม่เห็นเลย ตัวดำไปไหนเนาะไม่เห็นเลย ตัวดำไปไหนเนาะไม่เห็นเลย ตัวดำอยู่ตรงไหนเนาะตัวดำจะใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ตัวดำจะเป็นตัวที่ใหญ่เป็นรุ่นพี่เลย ไปไหนไม่รู้อ่ะไม่เห็นเลยวันนี้ ยังไม่เห็นเขาเลยวันนี้ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนไม่รู้เขาไปซ่อนตัวอยู่ตรงไหน เป็นบ่อปลาที่จินตนาการเองนะคะว่าอยากได้แบบนี้เป็นเลข8เป็นทรงเลข8ทำตามความฝันค่ะ เล่นน้ำกันดีจังเลยนะ น่ารักเลยทุกคน ไม่เห็นน้องดำเลยค่ะทุกคนเดี๋ยว มาหาน้องดำก่อนนะน้องดำอยู่ตรงไหนเนาะ น้องดำไม่เห็นเลยค่ะ ไม่เห็นเลย น้องดำจะตัวใหญ่มาก น้องดำจะตัวใหญ่มากทุกคน เป็นรุ่นพี่เลย เป็นรุ่นพี่ของ ทุกคนเลย <laughs> ทุกตัวที่อยู่ในนี้เลย แต่วันนี้ไม่เจอนาง ไม่เจอนางเลยนะคะ ไม่รู้นางไปทางไหน ไม่เจอ ไม่เจอนางจริงๆ อยากจะอยู่ลึกๆก็ได้ <laughs> เห็นแต่พวกน้องๆอยู่ทางโน้น มาแล้ว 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 สวยงาม